สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมโอ้ ต้องสองคนยกหัวรถโยนนท์ นี่ก็มาแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เดินทางไปรับรถ ไถฟอร์ดนะครับ น้องใหม่ทีมงานโทรหนึ่ง ถึงชลบุรีครับ เมื่อวานเจ้ามะนาว ไปเที่ยวชลบุรีมะนาวไปเที่ยวชลบุรี ดูก็เป่ากงเป่ากรองกันครับ โอ้ยหนาว ลมแรงจังวะ ลมอย่างแรงเลยครับ นี่ตอนเช้าก็เปิดยกหัว ยกรถยกหัวเป่ากรงเป่ากรอง เนื่องจากว่าฝุ่นเยอะครับโอ้ย ฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวต้องไปเคาะออก เคาะก่อน อันดับแรกก็เติมน้ำก่อนครับ เพราะว่า ไอ้ฝาปิดหม้อน้ำผมตรงนี้มันรั่วเห็นไหม น้ำผมมันก็จะหาย เราก็เลยต้องเติมน้ำบ่อย เดี๋ยว เติมน้ำก่อนครับ น้ำเติมเรียบร้อย น้ำมัน power ขาด เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมัน power ครับ น้ำมัน power ขาด แหนบเนิบก็สภาพ เอาเอางานเข้าผมแล้ว งานเข้าผมแล้ว แหนบรับ เห็นแหนบแตกแล้วครับ มีแตกให้เห็นแล้วหนึ่งตัว แหนบหน้าน่าจะแตกนานแล้ว เนี่ยโชคตัวนี้ขาด ขาดตอนวิ่งงานหนองตะเคียน ขาดเลย เพราะว่าสภาพทางตอนนั้นเละเทะมาก แหนบหน้า เห็นแล้วแตกแล้วข้างนี้ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนโชคด้วย แต่มันยังไม่หัก มันมีล้าวๆให้เห็นแล้วครับ นี่ที่จอดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องช่วยชีวิตถอดธง ธงสตาร์ทไม่ติดครับ อะไรแปรงฟัน ไปจอดนอนอยู่ไหนเนี่ย น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องนิดเดียว ขาดนิดเดียวครับประมาณครึ่งลิตร เพราะว่า นี่ก็ปาเข้าไป จะสองอาทิตย์แล้วครับน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ไม่ได้เติมไม่ใช่ว่าไม่ได้เช็คนะไม่ได้เติม ก็ถือว่าโอเคครับปกติ พี่นนท์จอดนอนข้างกองขี้ไก่โอ้ยังเหม็นเลย รถเทอร์โบต้องเป่าบ่อยๆครับ โอ้หนาวอ่ะ เช็ดเช็ดเช็ด บักเชียงน้อยเช็ดเช็ด
มันทำประตูให้ผมเหรอ
ฮะ
ทำยังไงครับ
ไม่งั้นโดนครับถ้าไม่ค้ำไว้อย่างเงี้ยโดนแน่นอนโดนเหล็ก ของผมนี่จนถลอกหมดละประตู อ่ะ ได้ไหม
เอ้ารถ
โอ้ยอะไรอะไรนี่
เอาวานแรงจัดเหรอ
อะไร
ฮะ วานไปเขาแรงจัดเหรอ ปันน้ำตัวเลยเหรอ ดูน่ะ ไม่ดีอ่ะ เห็นไหมไม่ฟันเหรอ เที่ยงสบายเนาะ
เทง่าย ไม่ได้ดิ้นไม่ได้อะไรเลย แต่ว่ามันมันช้าเพราะว่าติดรถปูนเมื่อวานเนี่ย
เอ้านนท์ไม่กอง ไม่ของลูกกี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมาดูมาดูจะเคาะให้ดูครับ
ไม่หน่อยเหรอ
เดี๋ยวผมอันนี้แค่ไส้ในนะเอาดูไส้ในก่อนเอา ดูไส้ในครับ นี่ดูไส้ในนี่
ใหญ่ปะ ก็ตอนไปซื้อมันไม่มีของสองเจ็ดเดี๋ยวจะไปซื้ออยู่
เดี๋ยวมาดูไส้นอกครับทีนี้ รับรองเอื้อ เอื้อ โอ้พี่น้อง ฝุ่น
ไม่ติดเลย
ดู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  เอื้อ
ให้พ่อซื้อมาให้เลย โอ้
<laughs>
โอ้
โอ้พี่น้อง
ดูดิ
ฝุ่นไหม
โอ้นนท์
โอ้ สุดยอดเลย
นนท์บอกดูดิ
ว้า เทอร์โบยิ่งดูดดีเลย เดี๋ยวเอาเป่าให้มันฟูแล้วไปเคาะเอาไปเคาะ เอาไปเคาะ หาที่เคาะเคาะใส่เสาอ่ะ ยายฝุ่นมาเยอะจังวะ ทางลูกลังอย่างเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเป่ากองก่อนเด้อ เรียบร้อยครับเป่าเสร็จแล้ว เป่าให้สะอาด จิ๊บเลยไม่ได้เพราะว่าลมเรามันน้อยเราต้อง แบ่งกันเป่า นี่ครับ แต่ก็เอาแบบ ไม่ให้มี มีฝุ่น พอประมาณก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเป่าที่ปั๊ม อ่าเอสโซนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆของทีมงานโทหนึ่งครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำมันมาเติมก่อน เพราะว่ารถผม น้ำมันไม่พอ ต้องให้เถ้าแก่เอา น้ำมันมาให้อีกแกลลอนด้วย ต้องพันหนึ่ง ถึงจะพอครับถ้าวิ่งงานจริงๆจังๆ วันนี้ดินก็ ฝั่งนี้จะหมดแล้วนะครับดินจะหมดแล้วเหลือแต่ตรงแมคโครยืนนี่แหละ เหลือแค่นี้ แล้วก็จะไป เอาฝั่งนู้นครับ ไปเอาฝั่งนู้น นี่ก็จะตักแค่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เอาน้ำมันลงก่อน ทางหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าพี่ไม่มีน้ำมันวิ่งกับเขา หมดแล้ว ดูครับน้ำนี่ ออกตามเลย ชูตักยังไม่เท่าไหร่น้ำออกตามเลยครับ น้ำซึมตามอย่างนี้เลยเต็มสระเลย น้ำดีมาก โอ้ยเหนื่อย เออ พี่พี่เตรียมพร้อมไว้แล้ว เช็ครถกันครับ แต่ละคัน ที่ผมจอดอย่างนี้ทอทงเพราะว่าเดี๋ยวก็ช่วยดันตูด ขั้วแบตเตอรี่มันไม่ดีครับ ผมเคยลืมผ้าไว้ข้างในเนี่ยทีนึงละ เกือบงานเข้าเกือบเครื่องพัง เรียบร้อย โคตรหนาวครับ ลมเย็นมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ